ประเด็นคือปัจจุบันนี้สัตว์น้ำมันมันลดน้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้น ชาวบ้านก็จับสัตว์น้ำได้น้อยลงรายได้ก็น้อยลงไปด้วย
อันนี้คือศูนย์เรียนรู้บ้านปลาธนาคารปูนะครับ ก็เกิดขึ้นมาด้วยเกิดจากกระบวนการการต่อสู้ของคนในชุมชน ต่อสู้ต่อต้านโดยการร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำกลุ่มเยาวชนบางสะเก้า ตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นก็มาช่วยการอนุรักษ์เรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำโดยการป้องกัน
ในส่วนของโครงการวิจัยการปรับปรุงพันธุ์กุ้งขาวนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์สีชนหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้กรมประมงก็ได้ให้การรับรองชื่อพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เริ่มดำเนินการมาก็สิบกว่าปีแล้วนะครับนะครับ เริ่มตั้งแต่แต่ก่อนเนี่ยศูนย์นี้ชื่อศูนย์วิจัยและพัฒนาการผลิตสัตว์น้ำชายฝั่ง นครศรีธรรมราชนะครับ อยู่กองผลิตสัตว์น้ำชายฝั่ง นะครับ ก็ได้มีการ ริเริ่มเลี้ยงเก็บรวบรวมพ่อแม่พันธุ์กุ้งขาว
กุ้งเนี่ยเรามันมันเป็นอาหาร เมื่อเราเป็นผู้ผลิตอาหาร เราต้องรักษาคุณภาพให้ได้ก็คือเรื่องสารพิษนะครับ อย่าให้มันตกค้างเรื่องการใช้ยานะครับ อย่าใช้ยาโดยไม่จำเป็น หรือถ้าไม่ใช้ยาได้ก็เป็นการดีที่สุดนะครับ เพราะต้องฝากไว้เลย เพราะว่าเราคิดง่ายๆเราเลี้ยงกุ้งได้ เราต้องกินได้ด้วย ถ้าเราเองเรายังไม่กล้ากิน แล้วเราจะไปขายใคร
ก็สำหรับตอนนี้นะครับจริงๆโรคในปลานิลเนี่ยมันยังมีปัญหาหลายปลานิลแล้วก็ปลานิลแดงเนี่ยนะครับยังมีปัญหาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทั้งตัวแบคทีเรียเชื้อราหรือแม้แต่ปรสิตหรือไวรัสนะครับโดยเฉพาะเรื่องโรคไวรัสเนี่ย ในช่วงหลายปีเนี่ยนะครับอย่างที่เราน่าจะทราบกันดีว่ามันมีไวรัสตัวใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับคือเราตรวจเจอแล้วก็พบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการตายของปลาเนี่ยโดยเฉพาะพวกปลานิลหรือปลานิลแดงที่เราเลี้ยงในกระชังตามแหล่งน้ำต่างๆ
ก็สร้างรูปแบบของเกษตรผสมผสานใหม่ในเชิงพื้นที่ว่าเราเนี่ยเหมาะสมเรื่องของการเลี้ยงปลาด้วยปลูกไม้ผลแล้วก็ปลูกพืชผักอยู่ในพื้นที่เดียวกันเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกื้อกูลกันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตเดิมทีจะพูดถึงการเลี้ยงปลาในยุคสมัยใหม่เนี่ยเลี้ยงปลาจะมีต้นทุนการผลิตที่สูงโดยต้นทุนการผลิตเนี่ยไปอยู่กับจำนวนอาหาร
ก็คือเดิมเดิมทีเดียวผมมีธุรกิจที่เป็นโรงงานแปรรูปอาหารแช่แข็งนะครับเราก็มีตลาดอยู่แล้วทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับแต่ว่าเราเราก็อาศัยการซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรจากแพจากโบรกเกอร์ต่างๆหรือกระทั่งประมูลจากตลาดทะเลไทยหรือตลาดกลางนะครับผมคราวนี้เราก็เลยหลังจากเราทำมาได้สักระยะหนึ่งเราก็เลยกำลังมองหาจุดจุดขายของเราที่จะเป็นจุดเด่นเพิ่มขึ้นมาก็คือโดยการที่ต้องการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพและมีความสดใหม่เสมอนะครับเราเราก็เลย คิดว่างั้นเราก็ต้องมาเริ่มทำฟาร์มของเราเองนะครับเพื่อจะได้ควบคุมเรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องความสดรวมกระทั่งถึงเรื่องการ ไม่มีไม่มีการใช้พวกสารแอนติไบโอติกครับผม